การปฏิวัติวัฒนธรรมในจีนเกิดขึ้นระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ภายใต้การนำของเหมาเจ๋อตง ประธานาธิบดีจีนในขณะนั้น การเคลื่อนไหวนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อต่อต้านการฟื้นฟูวัฒนธรรมเก่าแก่ และเพื่อเร่งการเปลี่ยนแปลงสังคมไปสู่สังคมนิยมที่ไม่มีการกดขี่ของชนชั้น การปฏิวัติวัฒนธรรมทำให้เกิดการทำลายขนบธรรมเนียมประเพณี โบราณสถาน ศิลปะ และวรรณกรรมที่ถูกมองว่าเป็นศัตรูกับลัทธิคอมมิวนิสต์ ผลกระทบต่อสังคมจีนในช่วงเวลานี้ คือความไม่แน่นอนและความหวาดกลัว การศึกษาถูกทำลาย โรงเรียนปิดตัวลง และนักเรียนถูกส่งไปทำงานในชนบททำให้เด็กวัยรุ่นขาดโอกาสทางการศึกษา หลายคนถูกกล่าวหาว่าเป็นศัตรูของประชาชน และต้องเผชิญกับการถูกทำร้ายหรือถูกฆ่า ในขณะเดียวกัน การปฏิวัติวัฒนธรรมยังสร้างความเป็นเอกภาพในหมู่สมาชิกของพรรคคอมมิวนิสต์ และกระตุ้นให้เกิดการเคลื่อนไหวทางสังคมในหมู่ประชาชน หลังจากการสิ้นสุดปฏิวัติวัฒนธรรม ผลกระทบระยะยาวที่ชัดเจนคือการเปลี่ยนแปลงในวัฒนธรรมจีน การฟื้นฟูความสนใจในวัฒนธรรมดั้งเดิมและการสร้างความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติจนถึงปัจจุบัน สังคมจีนยังคงต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตนี้เพื่อก้าวสู่อนาคตที่ดี